Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead.
สวัสดีครับ ผมตะโมโนสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ผมในเกม Cabal Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีของการรวมแร่นะครับ เพื่อที่จะนำไปขายจะทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้ครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิป เราก็มาดูกิจกรรมดีๆของเกม Cabal Mobile กันก่อน
นั่นก็คือกิจกรรม Xmas Hunting ออกล่าสังหารบอสรับไอเทมฟรีนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 4 มกราคม 66 สำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นการให้เราออกล่าบอสนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับ ก็ตัวแรกนะครับก็จะเป็นเจ้าซันตาคลอสตัวนี้นะครับ เวลาเกิดก็คือ 4 ชั่วโมงหลังถูกกำจัด ซึ่งจะพบได้ที่แผนที่ Body Ice Green Despear Desert Scream และเมืองพอร์ตลักนั่นเองครับ ในส่วนแบบที่ 2 ก็คือจะเป็นเจ้าตุ๊กตาหิมะนะครับ ชายหญิงนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีเวลาเกิด 6 ชั่วโมงหลังที่ถูกกำจัด ก็จะพบได้ที่เมืองพอร์ตลัก ฟอร์ตลูน่า เลคไซด์และ Forgotten Rune นะครับ ซึ่งไอเทมก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ไอเทม rare หรือว่าไอเทมเจ๋งๆนะครับ ก็อย่าพลาดกับกิจกรรมนี้นะครับ
ครับสำหรับการรวมแร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะทำยังไงนะครับ ก็สำหรับใครที่จะทำนะครับ ก็ให้มาที่เมืองพอร์ตลักนะครับ ก็จะมีในส่วนของ NPC นะครับ ที่จะช่วยในการรวมแร่นะครับ ก็คือ Craft Merchant นะครับ แต่ว่าทีนี้นะครับผมจะให้ดูก่อนว่าสำหรับการรวมแร่นะครับ มันดียังไงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตมาเอาแร่ออกก่อนนะครับ เพราะว่าจะรวมให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ก็ผมจะเอาในส่วนของอัปเกรดคอไฮนะครับ ตัวนี้นะครับไฮเอ็ดนะครับ ก็จะยกเลิกการลงทะเบียนนะครับ ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าเนี่ยครับถ้าเกิดเราไม่รวมนะครับ ในส่วนของช่องกระเป๋าเรานะครับ มันจะเต็มนะครับ เนี่ยครับแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดเราจะรวมนะครับ เราก็ไปที่เมืองพอร์ตลักนั่นเอง นี่นะครับก็มาหาคนนี้นะครับ ก็เลือกให้ช่วย craft นะครับสำหรับใครที่จะรวมแร่เพื่อนำไปขายนะครับ หรือว่าจะเก็บไว้ใช้เองก็ได้นะครับ บอกกันว่าสำหรับแต้มนะครับนี่ครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ ในส่วนของ 2,000 ถึง 2,999 นะครับ ก็จะมีตัวแรกนะครับก็คืออัปเกรด core set นะครับ ระดับ low นะครับนี่นะครับเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนที่ 2 ก็คือเป็นระดับ medium นะครับ ตัวนี้นะครับ แบบที่ 3 ก็คือระดับ high นะครับ แล้วก็ high นั่นเอง ทีนี้นะครับสำหรับการที่จะลงทะเบียนรวมนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆสังเกตนะครับว่า อย่างถ้าเกิดเป็นระดับ low นะครับ หรือว่าระดับต่ำนะครับ ก็จะใช้ในส่วนของค่าลงทะเบียนนะครับอยู่ที่ 3M นะครับ หรือว่าเลือกตัวด้านล่างนะครับ ตัวด้านล่างก็ได้นะครับ ตัวนี้ครับโทเค็นนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะไม่เสียเงินนั่นเอง ถ้าเกิดเป็นระดับ medium นะครับ ก็จะใช้เงิน 6M ส่วนโทเค็นนะครับก็ใช้ 1 เดี๋ยวผมจะบอกว่าโทเค็นทำยังไงด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของระดับสูงนะครับ ใช้ตัง 12M โทเค็นคูณ 3 นะครับ และในส่วนของระดับ High End นะครับ ก็จะใช้เงินทั้งหมด 24M นะครับ ก็ใช้ในส่วนของโทเค็น 6 อันด้วยกัน ทีนี้นะครับสำหรับใครที่จะทำโทเค็นนะครับ ผมบอกกันว่าสำหรับการเลือกลงทะเบียนเนี่ย ถ้าเกิดใช้โทเค็นนะครับ เราจะประหยัดกว่า เพราะฉะนั้นวิธีการทำโทเค็นนะครับ ก็คืออยู่ในระดับ 999 และต่ำกว่านะครับ อันนี้บอกว่าถ้าเกิดมี0แต้มก็สามารถทำได้ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าจะใช้ในส่วนของอัปเกรดคอไฮเอ็ดเนี่ยจำนวน 3 เม็ดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนดูนะครับ ผมก็จะกดร้องขอนะครับ นี่ครับ กดร้องขอ เมื่อกี้ระดับสูงน่าจะเป็นประมาณ 6 หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็จะกดเสร็จสิ้นนะครับ ทำต่อนะครับ เราก็จะทำต่อ ตอนนี้ผมเช็คก่อนว่าผมมีกี่ชิ้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็มี 1 นะครับ ก็อีกประมาณ 5 ชิ้นด้วยกันนะครับ ผมก็จะทำไปทั้งหมด 5 นะครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ พอดีผมคราฟนะครับ มันเลยได้ อ่ะ โอเค เอาใหม่ครับ ผมก็จะให้ช่วยคราฟเลยนะครับ ตอนนี้ได้กุญแจไป 2 นะครับ ผมก็จะเอามาอีกทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มอีก 2 นะครับ กดเสร็จสิ้นครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้ 4 นะครับ ก็อีกครั้งหนึ่งครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อีก 2 นะครับ นี่ครับ ก็จะได้ครบ 6 นะครับ ก็จะมาดูในส่วนของการแลกนะครับ ทีนี้หลังจากเราผลิตเจ้าไอเทมตัวนี้มาแล้วนะครับ ก็ให้เรากดออกได้เลยครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ผลิตเจ้าตัวนี้มานะครับ ก็จะสามารถแลกเจ้าตัวนี้มาได้นะครับ ก็คือเป็น 1 วันนะครับต่อ 1 ชิ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใครทำนะครับ ก็ให้มาคุยกับ Craft Merchant นะครับ ซึ่งมันจะมี quest ขึ้นให้เราแต่ว่า 1 วันสามารถผลิตได้ 1 ชิ้นนั่นเอง ก็เพื่อไม่เสียเวลานะครับ วันนี้ก็ผมจะใช้ในส่วนของเงิน M นะครับ ในการลงทะเบียนนั่นเอง ก็จะลงทะเบียนให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ครับก็เลือกลงมาครับนี่ครับ ถ้าเกิดใครมีนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับนี่ครับใช้ 24M นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นโทเค็นเนี่ยใช้ 6 อันด้วยกัน ทีนี้ผมจะใช้เงิน 24M นะครับ ในการลงทะเบียนให้เพื่อนๆดู ก็กดลงทะเบียนนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราได้มานะครับ เราก็กดคำร้องขอทั้งหมดก็ได้นะครับ หรือว่าร้องขอเฉยๆก็ได้ ผมจะกดคำขอทั้งหมดนะครับ นี่ครับก็จะอัพมานะครับ เราก็แค่รอให้เสร็จสิ้นนะครับนี่ครับเสร็จสิ้นทั้งหมดนะครับ ก็อีกรอบนึงนะครับ นี่นะครับ ก็กดแค่นี้เองครับ ไม่ว่าจะเป็นอัปเกรด core ระดับต่ำนะครับ ระดับกลาง ระดับสูงหรือว่าระดับสูงสุดนะครับ เราก็สามารถที่จะ craft เป็นเซตแบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในตลาดด้วยว่าเราจะวางขายราคาจะประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ก็จะใช้อัปเกรด core นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เนี่ยครับตัวที่เซตมานะครับก็จะเป็นอัปเกรด core นะครับตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับสำหรับในส่วนนี้นะครับ สามารถที่จะทับซ้อนได้นะครับ จริงๆราคานะครับก็ประมาณเดียวกันกับขายปกติที่เราไม่ได้ทำเป็นเซตนะครับ เพียงแค่ว่าการทำเป็นเซตจะทำให้เราประหยัดช่องกระเป๋านะครับ จะได้ใช้กระเป๋านะครับในการไปเก็บไอเทมส่วนอื่นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นวิธีของการรวมเซตนะครับ รวมอัปเกรด core เนี่ยไว้ด้วยกันนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ อย่างเขารวมไว้นะครับ 999 เลยนะครับ เราก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเรารวมนะครับแบบนี้นะครับ มันก็จะมารวมอยู่ในแบบเดียวกันนะครับ มาอยู่ในช่องเดียวกัน แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ทำรวมเซตนะครับ มันก็จะแยกอยู่แบบนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้เราเปลืองช่องกระเป๋ามากนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากรวมเซตขายนะครับ ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ก็ไปหาในส่วนของอัปเกรดระดับต่างๆ แล้วก็ทำการรวมนั่นเองครับ ผมก็แนะนำวิธีของการรวมอัปเกรด core ประมาณเท่านี้นะครับ ใครที่อยากเล่นเกม Cabal Mobile นะครับ สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้โดยลิงก์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบประมาณเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ